สวัสดีครับ สวัสดีชาว YouTube ทุกท่านนะครับ มื้อนี้เราจะไปเอาผึ้งนะครับ ผึ้งหลวงนะครับ เนี่ยครับพดที่เราใส่ครับ ติดด้วยไม้ยูคานั่นนะครับ เตรียมของอยู่ครับ เดี๋ยวเบิ่งตอนต่อไปครับ
ลอยอยู่นี่รถ ใส่เตือนมันอยู่กับรถ
โอ้ย
ลอยอยู่นี่กับรถ
สิเฮ็ดจั่งใดมันสิลงมาได้
เด้
ข่อยจะอูดทั้งน้ำเด้
ลมทางไหนลม
แม่มันนี่มันไหลอ้อยแล้ว ลมมันนิ่ง เปิดพื้นที่มัน มันคุ้นคือหยังในเสียงเลย
คือหอมแต่ว่าพ่อ
หอมหยัง
ครับ กลิ่นหอมหอมเลย
เอาที่รถแล้วเนี่ย ย่างใส่ยังที่รถแล้วโยก ชื่อไปยังที่ละ
มาจุดหมดเจ้า
ถือไว้จั่งซั้นเลยบ่
เออซื้อไปซ้ำนี่ล่ะมันลงที่ละดับไฟทุกหลอดเลย เอาถือเอา เอาถือลาก
พูดมากเลยผมใจจริงๆไม่นานครับ
แม่นบ่ล่ะแม่นอีหลีนะ
อิหยังมันเจ้าคือเอาทิ้มเอาไปนำ
เอาอยู่บ่
ไปฟ้อนรถ
โยก กินมานั่นไหม
เจ้าคือเออเอาไปนำ
กินบ่
เพื่ออันกิน
กินมานั่นเนี่ยไปยัง
ไปไปกิน
ไปขั้นต้มน้ำตาลใส่ดิ เอา เอาไปไกลก็เยอะเกินเลย
เอาเฮ็ดไหนนั่นจังสิเอาอันนั้นได้
ได้การ
กินน้ำมันกินน้ำมันเด่น
นี่นะครับ นะ อืม
เจ็บไหมหมอ
ออก มันออกส้ม
อืม ปอบมึงเอ้ย จะบอกน้อง พ่อนขั้นนี่ละ
แม่นบ่
เนี่ย
คนนี้คิดบ่ให้กัน ปานผม
สามสิบเมียกับพทเมียหนึ่งนี่เนี่ย
อืม เลือกนี่ไหมหิมตาคนนี้ไหมนี่
ไปยันยัง
โหนกแก้มคนนี้
ไม่เทิง
ว่างอยู่หัน
เจ้า
นี่ใส่ใส่
คือบือบ่อ่าน <laughs> คือนิ่ง
ตา
แต่ว่าถือแก๊กเมียเลยเหรอ
ยันตา ยันตาตูมอยู่
แม่เหรอ
เป็นกัน พ่อเป็นขั้นขั้น เป็นขั้นขั้นปวดปวดขั้นขั้น
อืมนี่แห้งก่อน ทำไมเสียงเราไม่แห้ง
อืมตาปั๊บดูมันเลยไหม
บ้าทำไมเสียง
ตอนถือไฟไว้อัน
เงี้ย
เงี้ยเงี้ยกันละ
ตอนถือไฟไว้มันยงไหม มันยงเอานั้นมาไว้ ไอ้ตาปั๊บลงนี่
อืม
ยืดจากหัว มันก็หัวว่าแต่ง่ายหน่อย
จาน
ไปเอาต่อ ต่อจะตัวเงี้ยจะแท่งไหม
ถาดมัน
เงี้ยกับย่างไปไม่ได้สิรู้พ่อรู้ไหม ไปพอจะเกีย
มาไหวเด้อเจ้าข่อยบ่ไหวเด้อนี่ มันหวย หวานบ่ยง
มันหวานสมๆอ่ะ
อืมถึงสิละเปลืองย่ำนี่
เอา
วิตามินซี นั่นเอาลง
มันคือเดือนหา เอาไป
อย่าปั่นทีเดียวแล้วลุงหน่อย อย่าให้โหลดคน
จับยงยงจับ
นี่เอาลงนี่เอาก้นมาลงนี่ยง
แต่มันทันได้เบิดอยู่
เอาชีมอนออกก่อน
ตรงนี้
เอาลงนี่นี่ เอาถงเขานี่ไหม ชีมอนไหม เว้ย
นี่ว่า
เอายังเอามาไว้นี่อยู่
อืม เนี่ยมัน
อืม
น้ำเต็ม
โอ้ยบ่มันยามมันเต็มนะพ่อ
ยามไหนยามเต็ม
เดือนห้าพุ่นน่ะ
โอ้โห
ยามมันเต็มอีหลีมันใจลูกแต่ด่างมันแต่ลูกมันก็ทันได้เต็มเด้เป็นรุ่นเป็นรุ่น
ลื่นบ้านลื่นเมี่ยงเขาแต่ว่าบ่มี ไม่เป็นไร
มันบ้าก็สินี่เพิ่นงี้จ้อยอยากได้ซื่อเด้ <laughs> แต่เพิ่นบ่บ่สนใจเด้
อันคนเอาก่อน อันคนเอาก่อน
บ่มันยามมัน มันบ่เต็ม เอ้าจังซี่
ก็คือว่ามันบ่มีน้ำอยู่ยามนี้แต่ว่าหั้งเอาไว้ก็เสียดายนะได้จักขวดหนึ่งโถจังซี้นะ
บ่ได้กินกับข้าวติ
อืม โอ้ยเพิ่นน่ะขี้กระเดียมมือ
อืม ยามสิ
เพราะว่ากำควายมันเข้ามือต่อไหล่กำมันแฮงกินมันตู้กับหม้อง
มันไล่หักไปติ
อืมหักกระจุยกระจายเลย
โอ้ยมีแต่จะขี้ม่วน แม่งแม่มันไม่ยงเอาไปทำลายซะก่อนบ่แม่
เอาไปกวดทางนอกพุ่นโยง
เอาไปกวดเอาข้างนอกไปมันสิมากวน
ปัดออกปัดออกก็มันบ่เป็นหยังดอก
หลายมัน
มันหมดหลายโพด